สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับ จากอำเภอปทุมราชวงศานะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ได้เข้ามาซื้อเครื่องนะครับ คูโบต้านะครับจะเป็นเครื่องคูโบต้านะครับ ZT นะครับ140พัดรุ่น สวิตช์กุญแจนะครับติดไดสตาร์ทนะครับ ก็อันนี้กำลัง ทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ครับ น้ำมันเครื่องก็จะเติม3 ลิตรนะครับ ของคูโบต้านะครับ สินค้าก็มีรับประกัน3 ปีนะครับ รับประกัน3 ปีจากทางบริษัทสยามคูโบต้านะครับนี่นะครับ ถ้าจะเริ่มเติมใส่กรองอากาศแล้วเด้อ
ใส่เลย
ใส่เลย ฟ้าก็จะไป จะเอาไปใช้ใส่กับตัวดีแตนนะครับ ราคาเครื่องคูโบต้าตัวนี้ก็อยู่ที่ 56,900 บาทนะครับ เป็นรุ่นติดไดสตาร์ทนะครับสวิตช์กุญแจนะครับ ถ้าเป็นรุ่นมือหมุนก็อยู่ที่ 51,500 บาทนะครับ รุ่น140นะครับ เติมใส่กรองอากาศนะครับ เติมกันฝุ่นนะครับ เติมให้นิดเดียวนะครับ แบตเตอรี่นี่ก็ไม่ได้แถมให้นะครับก็อันนี้ของทางร้านนะครับ เอามาใช้รองเครื่องนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเติมผงกันสนิมนะครับ แล้วก็เติมน้ำในหม้อน้ำต่อนะครับ
เวลามันเป็น
เติมน้ำ
เติมน้ำมันพร้อมกันเลยนะครับ น้ำมันดีเซลนะครับ เทลงก่อนทัด ก็ต้องไปเคลียร์มันให้มันไหลไปเอง มาเก็บ มาเทน้ำหล่นเลยครับ
มาที่วันนี้วัน
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะมาลองสตาร์ทเครื่องนะครับรอสักครู่นะครับ ครับมาลองสตาร์ทเครื่องนะครับ พอครับ พอแล้ว ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะนำเครื่องขึ้นหลังรถให้ลูกค้านะครับ ปิดไฟนะครับ ไฟข้างหน้า ครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ เครื่องก็ สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางเพจร้านได้เลยนะครับ ก็จะมีร้านเพจร้านกงจักรการเกษตรนะครับ แล้วก็เพจร้านคณาทรัพย์การเกษตรนะครับ
ไปเข้าห้องน้ำ
ครับ ว่าครับพี่แพท
75ค่ะ
ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 062-754-5665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0869626161 นะครับ อยากให้ลูกค้านะครับที่ติดตามเพจร้านเรานะครับ ระวัง มิจฉาชีพด้วยนะครับ ที่เอารูปของทางร้านนะครับ ไปแอบอ้างนะครับ แล้วก็หลอกลูกค้าให้โอนเงินมัดจำนะครับ แล้วก็ตั้งราคาเครื่องที่ ถูกกว่า ทางร้านตั้งนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าระวังด้วยนะครับ ก่อนจะโอนเงินก็อยากให้ลูกค้าคิดวิเคราะห์ดีๆก่อนนะครับ ขอบคุณลูกค้าจาก อำเภอปทุมราชมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ